เศรษฐกิจและสังคมทั่วโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านสิ่งแวดล้อม นวัตกรรม หรือวิถีชีวิตของผู้คน ภาคธุรกิจ Healthcare นับเป็นส่วนสำคัญที่ได้รับประโยชน์ และเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากจำนวนประชากรผู้สูงอายุที่มากขึ้น การเติบโตของนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ก้าวหน้า และแนวโน้มค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพที่สูงขึ้น ทำไมหุ้นกลุ่มสุขภาพถึงน่าสนใจเข้าลงทุนในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา หุ้นกลุ่ม Healthcare ได้สร้างผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่ง ให้ผลตอบแทนที่ดีเทียบกับความเสี่ยง และทนทานต่อความผันผวนของตลาดที่สูงขึ้น และนี่คือกองทุนเปิด MFC Health Innovation หรือ MHEALTH ลงทุนใน BGF World Health Science Fund บริหารจัดการโดย BlackRock มีทีมบริหารการลงทุนที่มีความเชี่ยวชาญ มีประสบการณ์ใน Scientific Research Medicine และการลงทุน ซึ่งกองทุนได้รับ Morningstar 5 ดาว มีรูปแบบการลงทุนที่ยืดหยุ่น มีการควบคุม และกระจายความเสี่ยงอย่างเหมาะสม โดยจะลงทุนในหลากหลายกลุ่มธุรกิจ Healthcare ทั่วโลก ใน 4 ธีมหลักได้แก่ กลุ่มธุรกิจเวชภัณฑ์ ลงทุนในกลุ่ม Pharmaceutical เน้นไปที่กลุ่มบริษัทยาระดับโลกที่ผลิตค้นคว้ายา ธุรกิจบริการทางการแพทย์ ลงทุนในกลุ่มประกันสุขภาพ Health IT โรงพยาบาล และผู้ให้บริการด้านการดูแลสุขภาพแบบออนไลน์ กลุ่มธุรกิจ Biotech ลงทุนในกลุ่มนวัตกรรมทางชีวภาพ เช่น ผลิตวัคซีนและยารักษาโรค การผลิตแอนไทบอดีเพื่อตรวจสอบวินิจฉัยและเยียวยารักษาโรค กลุ่มธุรกิจอุปกรณ์ทางการแพทย์ ลงทุนในกลุ่มผลิตเครื่องมือ อุปกรณ์ทางการแพทย์ รวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในโรงพยาบาล โดย BGF World Health Science Fund จะให้ผลตอบแทนสูงกว่าค่าเฉลี่ย ในขณะที่มีความเสี่ยงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของกองทุนในกลุ่ม Healthcare ของ Morningstar และนี่คือโอกาสลงทุนในกลุ่มธุรกิจ Healthcare ไปกับกองทุนเปิด MFC Health Innovation หรือ MHEALTH
กองทุนมีความเสี่ยงจากธุรกิจที่ลงทุน เศรษฐกิจ ความผันผวนของตลาด อัตราแลกเปลี่ยน อาจทำให้ผู้ลงทุนขาดทุนเงินต้น
ความเสี่ยงระดับ 7
กองทุนไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวน อาจขาดทุนหรือได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน และหรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินลงทุนแรกเริ่มได้ ขอรับหนังสือชี้ชวนได้ที่บริษัท ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุน